กราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาวิชาการประมงทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพิมประภา เพวิเศษ นักวิชาการประมงชำนาญการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานี ขอนำเสนอ งานวิจัยเรื่องการประมาณอายุและการเติบโตจากส่วนแข็งของปลากดหัวแข็งในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาประเทศไทยค่ะ สำหรับหัวข้อการนำเสนอในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วย บทนำ วัตถุประสงค์ วิธีการวิจัย ผลและวิจารณ์ผลการวิจัย สรุปผลการวิจัย และข้อเสนอแนะค่ะ สำหรับความสำคัญนะคะ ปลากดหัวแข็งหรือปลากดหัวโม่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Arius maculatus เป็นปลาที่มีรสชาติดีเป็นที่นิยมบริโภค ถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งของทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบสามน้ำประกอบด้วยบริเวณตอนบนที่เป็นน้ำจืด ตอนกลางที่เป็นน้ำกร่อย และบริเวณตอนล่างที่เป็นน้ำเค็ม ซึ่งสภาพทางภูมิศาสตร์ของทะเลสาบสงขลานี้มีความเหมาะสมในการขยายพันธุ์และเจริญเติบโตของสัตว์น้ำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะปลากดหัวแข็ง ซึ่งจากสถิติผลจับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 พบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยแสดงปริมาณผลจับตามกราฟที่นำเสนอค่ะ ปัจจุบันยังไม่มีการควบคุมหรือการกำหนดมาตรการจัดการประมงปลากดหัวแข็ง และเนื่องจากปลากดหัวแข็งสามารถทำการประมงได้เกือบตลอดทั้งปี จึงอาจก่อให้เกิดปัญหาการทำการประมงที่เกินศักยภาพการผลิตของแหล่งน้ำ หรือที่เรียกว่า overfishing ได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาเกี่ยวกับอายุและการเติบโต เพื่อใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรประมงปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลาให้เหมาะสมต่อไปค่ะ ซึ่งการศึกษาอายุและการเติบโตของสัตว์น้ำสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การทำและติดเครื่องหมาย การใช้ข้อมูลการกระจายความถี่ความยาว และการวิเคราะห์ส่วนแข็งของร่างกาย ซึ่งวิธีการวิเคราะห์ส่วนแข็งของร่างกายนั้นสามารถพบได้บ่อย และน่าเชื่อถือที่สุด ดังนั้นการศึกษาครั้งนี้จึงเลือกใช้ส่วนแข็งของร่างกายสัตว์น้ำในการศึกษาค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้ก็เพื่อทราบอายุและการเติบโตของปลากดหัวแข็ง และเปรียบเทียบการใช้ส่วนแข็งต่างๆของร่างกาย ในการประมาณค่าอายุและการเติบโตของปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญและจำเป็นที่ต้องใช้นำเข้าในแบบจำลองการเติบโต เพื่อประเมินสภาวะทรัพยากรประมง โดยในการศึกษาครั้งนี้ได้ทำการศึกษาจาก3ส่วนแข็งของปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลา ได้แก่กระดูกหูหรือออโทลิก ก้านครีบแข็งครีบหลัง และก้านครีบแข็งครีบอก ด้วยแบบจำลอง3แบบ ได้แก่แบบจำลองของบอนเบนเทลูซี่ของแกมเบิร์ตและของโลจิสติกค่ะ โดยมีวิธีการวิจัยดังนี้คือ เก็บตัวอย่างปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลาในจังหวัดพัทลุงระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคม 2563 จำนวน 4 บริเวณ แบ่งเป็นบริเวณตอนบน 2 บริเวณได้แก่ บ้านปากปะ ตำบลลำปำ อำเภอเมือง และบ้านจองถนน ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน และตอนกลาง 2 บริเวณได้แก่ บริเวณบ้านหาดไข่เต่า ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว และบ้านฝาละมี ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณที่มีการทำการประมงปลากดหัวแข็งจำนวนมากค่ะ โดยทำการเก็บตัวอย่างปลากดหัวแข็งจากชาวประมงในบริเวณพื้นที่ที่ศึกษาจำนวน 213 ตัวอย่าง ให้ครอบคลุมทุกช่วงขนาดของตัวปลา เพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการประมาณค่าอายุและการเติบโต และเก็บตัวอย่างปลาทุก 3 เดือนจำนวน 4 ครั้ง ในเดือนมกราคม เมษายน กรกฎาคม และตุลาคม 2563 จำนวน 15 ตัวอย่างต่อครั้ง ครั้งละ 3 ขนาด ขนาดละ 5 ตัวอย่าง ได้แก่ขนาดเล็กความยาว 0 ถึง 100 มิลลิเมตร ขนาดกลางความยาว 101 ถึง 150 มิลลิเมตร และขนาดใหญ่ความยาว 150 มิลลิเมตรขึ้นไป เพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการตรวจยืนยันการสร้างและการเพิ่มขึ้นของส่วนแข็ง จากนั้นนำปลาตัวอย่างมาวัดความยาวเหยียด ความยาวถึงส่วนหยั่งลึกของหาง และความยาวมาตรฐาน ด้วยไม้บรรทัดในหน่วยมิลลิเมตร และชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งทศนิยม 2 ตำแหน่งในหน่วยกรัม สำหรับการเก็บตัวอย่างกระดูกหูนั้น ได้ทำการผ่ากะโหลกจากด้านหลังกะโหลกเฉียงมาทางด้านหน้าของตัวปลา จากนั้นจะพบกระดูกหูคู่ที่เรียกว่าซาชิต้า ซึ่งเป็นกระดูกหูคู่ที่ได้รับการเชื่อถือมากที่สุดในการศึกษาอายุของปลาชนิดต่างๆ จากนักวิทยาศาสตร์การประมง ส่วนก้านครีบแข็ง เก็บตัวอย่างโดยตัดส่วนแข็งให้ใกล้โคนครีบมากที่สุดด้วยกรรไกรเหล็ก จากนั้นนำตัวอย่างมาทำความสะอาดด้วยน้ำกลั่น แล้วแช่ในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ประมาณ 30 นาที เพื่อกำจัดเนื้อเยื่อที่ติดอยู่บริเวณกระดูกออกให้หมด แล้วปล่อยให้แห้งที่อุณหภูมิห้อง จากนั้นนำตัวอย่างส่วนแข็งจากฝั่งซ้ายของปลาตัวอย่าง มาฝังลงในเรซิน แล้วปล่อยให้เรซินแข็งตัวที่อุณหภูมิห้องค่ะ แล้วนำตัวอย่างที่ฝังลงในเรซินแล้วมาตัดผ่านเป็นแนวขวางด้วยเครื่องตัดความเร็วต่ำ นำตัวอย่างที่ตัดมาปะติดกับสไลด์แก้ว แล้วขัดด้วยกระดาษทรายที่มีความละเอียดสูง เพื่อกำจัดรอยขูดขีดที่เกิดขึ้นจากขั้นตอนการตัด เพื่อให้ส่วนแข็งบางลงและใสมากขึ้น จนมองเห็นวงปีได้ชัดเจนที่สุด แล้วจึงหยุดการขัด จากนั้นทำความสะอาดกระดูกที่ขัดด้วยน้ำกลั่น ปล่อยให้แห้งแล้วจึงเก็บตัวอย่างให้ปลอดภัยจากการแตกหักในอุณหภูมิห้อง นำตัวอย่างแต่ละชิ้นมาถ่ายภาพภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เพื่อนับวงปีโดยผู้อ่านสามท่านที่ไม่ทราบข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับขนาดของปลาตัวอย่าง จากนั้นนำข้อมูลที่ได้มาทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างความยาวกับน้ำหนัก โดยการวิเคราะห์การถดถอย และทดสอบรูปแบบการเติบโตโดยการประมาณค่า b จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความยาวกับน้ำหนัก ด้วยการทดสอบทางสถิติแบบ t-test ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 แล้วตรวจยืนยันการขยายขนาดของส่วนแข็งระหว่างเดือนที่สุ่มตัวอย่าง ด้วยวิธี Kruskal-Wallis Test และ Dunn Test ค่ะ หลังจากนั้นทำการเปรียบเทียบความเที่ยงของการอ่านอายุจากผู้อ่านทั้ง 3 ท่าน ด้วยการหาค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน และค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวน และทำการเปรียบเทียบการเติบโตด้วยแบบจำลอง 3 แบบได้แก่แบบจำลองของ Von Mentafi ของ Gumbel และของโลจิสติกเพื่อทราบแบบจำลองที่เหมาะสมสำหรับการอธิบายการเติบโตของปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลา และวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติโดยใช้สถิติ R ภายใต้แพ็กเกจ FHA และ Fitmethod ค่ะ จากการศึกษาพบว่าปลาตัวอย่างมีความยาวระหว่าง 35 ถึง 238 มิลลิเมตร มีความยาวเฉลี่ย 128 มิลลิเมตร และน้ำหนักอยู่ระหว่าง 0.4 ถึง 154.1 กรัม มีน้ำหนักเฉลี่ย 26.4 กรัม ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวกับความยาวแสดงให้เห็นว่ามีความสัมพันธ์กันสูง r กำลังสองมากกว่า 0.95 และความสัมพันธ์ระหว่างความยาวกับน้ำหนักพบว่าค่า b มีค่ามากกว่า 3 p น้อยกว่า 0.01 แสดงให้เห็นว่าปลามีการเติบโตแบบ positive allometric หรือปลามีลักษณะค่อนข้างอ้วนนั่นเองค่ะ สำหรับการตรวจยืนยันการขยายขนาดของส่วนแข็ง พบว่าการขยายขนาดของส่วนแข็ง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่เดือนมกราคม ซึ่งพบว่ามีค่าใกล้เคียง 0.5 และมีการเพิ่มขนาดของส่วนแข็งตลอดเวลาจนถึงเดือนตุลาคม พบว่ามีค่าใกล้เคียง 1 ทั้ง 3 ส่วนแข็ง โดยพบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญของการขยายขนาดของส่วนแข็ง ระหว่างเดือนมกราคม กับเดือนที่สุ่มตัวอย่างอื่นๆ p น้อยกว่า 0.05 และพบการขยายขนาดของส่วนแข็งมากที่สุดทั้ง 3 ส่วนแข็งในเดือนตุลาคม ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าในระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนนั้น ส่วนแข็งมีการขยายขนาดอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นการขยายขนาดของส่วนแข็งจะช้าลง จนเกิดการอัดตัวกันแน่นกลายเป็นวงปี และพบว่าปลามีการขยายขนาดของส่วนแข็งน้อยที่สุดในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นช่วงปลายฝนทำให้น้ำในทะเลสาบสงขลามีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำ เป็นผลให้ปลาไม่ค่อยกินอาหาร จึงมีการเติบโตช้า ทำให้การขยายขนาดของส่วนแข็งน้อยตามไปด้วย ส่วนในช่วงเดือนอื่นๆ อุณหภูมิของน้ำประมาณ 30 องศาเซลเซียส เป็นผลให้การขยายขนาดของส่วนแข็งนั้นมีค่าสูง และจากการเปรียบเทียบความเที่ยงของการอ่านอายุจากผู้อ่าน 3 ท่าน โดยการตัดขวางส่วนแข็งทั้ง 3 ส่วน พบว่าสามารถอ่านอายุจาก otolith dorsal และ pectoral fin spine ได้ สอดคล้องกับการศึกษาของคุณวชิระกว้างขวาง 2016 ที่ศึกษาอายุและการเติบโตของปลาเสือตอลายเล็กในแม่น้ำโขง โดยพบว่าค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของ otolith มีค่ามากกว่า dorsal และ pectoral fin spine ซึ่งสอดคล้องกับรายงานของนักวิจัยท่านอื่น ๆ ที่พบค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของ otolith มีค่ามากกว่าส่วนแข็งอื่น ๆ เช่นกัน โดยจากภาพจะเป็นตัวอย่างส่วนแข็งของปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลาที่อ่านอายุได้ 4 ปี ประกอบด้วย otolith dorsal และ pectoral fin spine ตามลำดับค่ะ และจากการเปรียบเทียบความเที่ยงของการอ่านอายุจากผู้อ่านทั้ง 3 ท่านพบว่าค่าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยความคลาดเคลื่อน หรือค่าเปอร์เซ็นต์ agreement ของ otolith มีค่าสูงกว่า dorsal และ pectoral fin spine โดยมีค่าสูงที่สุดเท่ากับ 58.2% แสดงให้เห็นว่า otolith มีความเที่ยงสำหรับการอ่านอายุของปลากดหัวแข็งมากกว่าส่วนแข็งอื่น ๆ และเมื่อนำอายุปลากดหัวแข็งจากการอ่านของผู้อ่านทั้ง 3 ท่านในรอบแรกมาศึกษาเพิ่มเติม โดยผู้อ่านที่มีประสบการณ์สูงอีก 2 ท่านอีกครั้งหนึ่ง พบว่าปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลามีอายุตั้งแต่น้อยกว่า 1 ปีไปจนถึง 6 ปี และพบอคติอย่างชัดเจนจากการอ่านอายุในปลาที่มีอายุมากกว่า 3 ปี โดยค่าอายุที่อ่านได้จาก otolith มีค่าสูงกว่า spine เล็กน้อย ในขณะที่อคติของการอ่านอายุส่วนใหญ่ที่อ่านได้จาก spine จะแตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับอคติระหว่าง otolith กับ spine ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากปลาที่มีอายุมากขึ้น นิวเคลียสของ spine ในปลาหลายชนิดอาจสลายไป ทำให้โครงสร้างภายในของ spine มีลักษณะคล้ายรู ซึ่งอาจกำจัดหรือปิดบังวงแหวนวงแรก ทำให้อายุที่ได้จากการประมาณต่ำกว่าความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้ผู้อ่านทั้ง 3 ท่านจึงเลือกใช้ otolith สำหรับประมาณค่าอายุและการเติบโตของปลากดหัวแข็งค่ะ และพบว่าความยาวอนันต์ของปลากดหัวแข็งจาก otolith ตามแบบจำลองของวอนเบนเทลฟีมีความยาวมากที่สุด 290.87 มิลลิเมตร เป็นผลให้ค่าสัมประสิทธิ์การเติบโตมีค่าต่ำที่สุด 0.166 ต่อปี เมื่อเทียบกับแบบจำลองอื่น ๆ โดยพบว่าในแต่ละรูปแบบการเติบโตผลรวมคงเหลือกำลังสองของข้อมูลความยาวที่อายุใด ๆ จาก otolith ให้ผลรวมต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นการใช้แบบจำลองการเติบโตของวอนเบนเทลฟีโดยใช้ข้อมูลอายุจาก otolith จะให้การประมาณค่าอายุของปลากดหัวแข็งได้ถูกต้องและแม่นยำที่สุดค่ะ และเมื่อนำข้อมูลการเติบโตแต่ละแบบจำลองมาสร้างกราฟเพื่อเปรียบเทียบการเติบโตพบว่าความยาวตัวปลาโดยประมาณ เมื่อปลามีอายุ 1-5 ปีทั้ง 3 แบบจำลอง มีรูปแบบการเติบโตที่คล้ายกัน แต่เมื่อปลามีอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป รูปแบบการเติบโตจากแบบจำลองของวอนเบนเทลฟีจะมีขนาดใหญ่กว่าแบบจำลองอื่น ๆ อย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นการประมาณอายุและการเติบโตจากส่วนแข็งของปลากดหัวแข็งในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา พบว่าความสัมพันธ์ระหว่าง อายุกับความยาวและการเติบโตนั้น มีโครงสร้างอายุและรูปแบบการเติบโตที่แตกต่างกัน โดยพบว่าอายุที่อ่านได้จากออโทลิตจากผู้อ่านทั้ง 3 ท่าน ให้การประมาณค่าอายุที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุด และแบบจำลองของวอนเบนเทลูพีเหมาะสมที่สุดในการประมาณค่าการเติบโต เนื่องจากผลรวมคงเหลือกำลังสอง มีค่าต่ำที่สุด และพารามิเตอร์การเติบโตที่ได้รับจากการศึกษาครั้งนี้ เช่น ค่าความยาวอนันต์ และค่าสัมประสิทธิ์การเติบโต สามารถใช้เป็นปัจจัยนำเข้าในแบบจำลอง เพื่อประเมินกลุ่มประชากร เพื่อตรวจสอบระดับการจับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับปลากดหัวแข็งในทะเลสาบสงขลา สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ก็มีอยู่ 2 หัวข้อหลักๆนะคะ ได้แก่ 1 การศึกษาอายุและการเติบโตจากโครงสร้างส่วนแข็งของปลา เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีการนำมาใช้ในการศึกษาการเติบโตของปลาที่ถูกต้องและแม่นยำ และสามารถประเมินค่าพารามิเตอร์การเติบโต ได้แก่ค่า สัมประสิทธิ์การเติบโตนะคะ เท่ากับ 0.166 ต่อปี และค่าความยาวอนันต์เท่ากับ 290.87 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งสามารถดัดแปลงวิธีการนี้ไปใช้ในการศึกษาอายุและการเติบโตของปลาในสกุลแอเรียสอื่นๆได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ การศึกษาพารามิเตอร์การเติบโตจากโครงสร้างส่วนแข็งของปลาเป็นข้อมูล ตั้งต้นจากอายุและความยาวที่แท้จริงนำไปสู่การประเมินค่าพารามิเตอร์อื่นๆ เช่น อายุปลาแรกเริ่มเจริญพันธุ์ หรืออายุที่สามารถออกลูกเพื่อเพิ่มประชากร อายุที่เข้าทดแทนที่ และอายุปลาที่เริ่มถูกทำการประมง ซึ่งเป็นประโยชน์ในการวางแผนจัดการทรัพยากรปลากดหัวแข็งในสกุลแอเรียสในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาและพื้นที่อื่นๆได้ค่ะ จบการนำเสนอค่ะ ผู้วิจัยขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอผลงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ